ปัจจุบันเชื่อว่าแฟนๆ ที่ให้ความสนใจในรถจักรยานยนต์ดูคาติคงไม่มีใครไม่รู้จักกับรุ่นนี้นะครับ Ducati DesertX ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่ผ่านกาลเวลาอันยาวนานมาตั้งแต่ยุค 90 ที่ผ่านมานะครับ โดยตั้งแต่ปี 1990 ถึงปี 1994 เนี่ยได้มีการแข่งขันที่ใช้เครื่องยนต์ Desmo 900 cc ของ Ducati และได้รับชัยชนะจากการแข่งขันปารีสดาก้ามาถึง 2 ครั้งครับ ถัดมาอีกกว่า 25 ปี ดูคาติได้จุดประกายการเป็นเจ้าแห่งสังเวียนออฟโรดขึ้นมาใหม่ ในการเปิดตัว DesertX ในรูปแบบ concept bike ในงาน EICMA ที่อิตาลี ด้วยแนวคิดของดีไซเนอร์ในนิยาม การออกแบบที่อยู่เหนือกาลเวลาและแฟชั่น โดยในเบื้องต้น หลายคนคาดการณ์ว่า DesertX จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีความคลาสสิก เช่นเดียวกับ Scrambler 100 แต่ในปี 2022 ที่ผ่านมา ดูคาติก็ได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับทั่ววงการในการเปิดตัว DesertX ที่เป็นรถ production อย่างเป็นทางการ ซึ่งโดดเด่นและทันสมัย ต่างไปจากที่เปิดตัวในงาน EICMA ในคอนเซปต์ความเป็นรถ Enduro ที่ใช้ในการเดินทางได้ด้วยในรูปแบบของดูคาติ เป็นการย้อนเวลาสู่ชัยชนะในยุค 90 ได้ในรูปโฉมแบบใหม่ร่วมสมัย จุดสำคัญของการพัฒนาหลักคือสมรรถนะแบบออฟโรดและบนท้องถนนทั่วไป ความง่ายในการใช้งานและอื่น ๆ ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็น DesertX DesertX มีทุกคุณสมบัติที่ทำให้สามารถใช้งานในแบบออฟโรดได้ทั้งภาพลักษณ์และทางกายภาพ ด้วยระบบกันสะเทือนช่วงหน้าที่มีช่วงยุบยาว ขนาดของล้อและยาง 21 นิ้วและ 18 นิ้ว ความสูงจากพื้นที่เหมาะสม เรื่องของความแข็งแกร่งและความสมบุกสมบัน เท่ากับว่าคุณสมบัติของ DesertX มีความสามารถในการเดินทางที่ดี ถังน้ำมันมีความจุสำหรับการเดินทาง กระเป๋าสัมภาระ อุปกรณ์กันลม มือจับสำหรับผู้โดยสาร ตำแหน่งการขับขี่ที่สะดวกสบาย ทั้งสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร อีกจุดเด่นที่ไม่สามารถมองข้ามนะครับ นั่นคือเรื่องของการออกแบบที่ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์ ความสัมพันธ์กันระหว่างตำแหน่งของ handlebar และตำแหน่งชุดพักเท้าทำให้ได้ตำแหน่งท่านั่งขับขี่ที่สะดวกสบายสมบูรณ์แบบ และยังสามารถใช้งานได้ง่ายในการขับขี่แบบออฟโรดครับ DesertX ได้รับการพัฒนาขึ้นมาในรูปแบบของรถออฟโรดแต่ก็ไม่ทิ้งความสามารถในการใช้งานบนท้องถนนในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณมองหารถจักรยานยนต์ที่มีความสามารถรอบด้านครบครัน สามารถใช้ในการเดินทางทั้งในรูปแบบออฟโรดที่ช่วยขยายขอบเขตการเดินทางของคุณให้กว้างไกลขึ้น หรือแม้แต่การใช้งานอย่างสะดวกสบายทั่วไปในเมือง ถ้าคุณชื่นชอบและหลงใหลในความสวยงามของรถในรูปแบบดักก้าหรือรถ Enduro ในยุค 90 แน่นอนครับเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก DesertX พบกับ DesertX เพื่อทดลองสัมผัสและทดลองขับขี่ได้ที่โชว์รูมดูคาติทุกสาขาใกล้บ้านคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ